เดินทางมาตั้งไกลหิวแล้วใช่ไหมลูก อ่ะลองชิมดูฝีมือแม่เหมือนเดิมไหม
แม่มีอะไรก็รีบพูดมาหนูมีธุระต่อ
แม่รู้สึกไม่ค่อยสบาย เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด
เป็นอะไรอีกแล้วแม่
คือแม่
ฮัลโหล มีอะไรเดี๋ยวกลับไปค่อยว่ากัน ไหนแม่ลองบอกมาสิรอบนี้เป็นอะไร
แม่แม่ว่าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวกลับไปค่อยว่ากัน อ้าว ผู้จัดการดาเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีดิฉันไม่ทราบจริงๆว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของคุณ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ๋อโปรเจกต์นี้ไว้ใจดิฉันได้เลยค่ะดิฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองแสนแม่อยากได้อะไรแม่ก็ไปซื้อนะ ถ้าไม่สบายก็เอาเงินนี้ไปหาหมอ ถ้าไม่พอแม่ก็โทรหาหนู แบบนี้โอเคไหม
แม่ไม่ได้ต้องการ แม่ไม่เอาแม่แค่
แม่ แม่ต้องการอะไรอีก แม่ลองคิดดูสองสามปีมานี้แม่ไม่เจ็บนั่นก็เจ็บนี่ไม่ป่วยนั่นก็ป่วยนี่ แม่รู้ไหม ว่าหนูต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการเดินทางจากที่ทำงานกลับมาบ้าน และสี่ชั่วโมงเนี้ยหนูสามารถหาลูกค้าได้กี่รายแล้ว หาเงินได้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แม่หยุดเรียกร้องความสนใจจากหนูสักทีได้ไหม
อย่าโกรธแม่เลยลูก อ่ะกินให้อิ่มๆก่อน อิ่มแล้วจะได้ใจเย็นๆ
หนูไม่กิน
กินหน่อยเถอะลูก กินเสร็จแล้ว ก็กลับไปเถอะ คราวหน้าแม่จะไม่รบกวนอะไรลูกอีก
จริงนะคะแม่
จ้ะลูก
แม่ ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากกลับมาหาแม่แต่แม่ก็รู้ว่างานหนูยุ่งจริงๆงั้นหนูกินเสร็จหนูขอตัวกลับก่อนนะ
ความจริง แม่ก็ไม่ได้ป่วยอะไรหรอก แม่แค่อยากให้ลูกกลับมาหาแม่บ้าง แม่ไม่รู้ว่าลูกยุ่งอะไร ยุ่งจนไม่มีเวลาโทรหาแม่เลย
แม่หนูก็ต้องดูแลลูกค้า
ลูกลูกมีเวลาดูแลลูกค้า แต่ทำไมไม่มีเวลาดูแลแม่บ้างล่ะ
แม่หนูเป็นเซลล์นะหนูก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้า
ลูกสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า แล้วแม่ล่ะ
แม่มันไม่เหมือนกันเรามันแม่ลูกกันจะคุยกันเมื่อไหร่ก็ได้ แม่ หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ลูก งานของลูก ยิ่งอยู่ยิ่งเยอะ เวลากลับบ้าน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งน้อยลง ลูกดูนี่สิ นี่เป็นสมุดโน้ต ที่แม่จดบันทึกไว้ ปีที่แล้วทั้งปี ลูกมีเวลากลับมาอยู่กับแม่ แค่สิบวันเอง เป็นสิบวันที่แม่ต้องแกล้งป่วย แม่แค่อยากให้ลูกกลับมาหาแม่ ลูกลองคิดดูนะ ถ้าแม่มีชีวิตอยู่ อีกยี่สิบปี โอกาสที่เราสองคนแม่ลูก จะได้อยู่ด้วยกัน ก็แค่สองร้อยวันเท่านั้นเองลูก ตอนที่ลูกเป็นเด็ก ลูกติดแม่มากเลยนะ แม่แทบจะไปไหนไม่ได้ ห่างลูกไม่ได้เลย ลูกไม่งั้นลูกจะร้องไห้ งอแง แม่ก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่ลูกจะโต มาวันนี้ ลูกโตแล้ว แต่ทำไม ความสัมพันธ์ของเราสองแม่ลูก ยิ่งอยู่ ยิ่งห่างไกลกัน แม่ก็แค่คิดถึงลูก
แม่คะ หนูขอโทษ หนูคิดว่าการกตัญญูของหนูคือมีทุกอย่างให้แม่ แต่หนูกลับลืมไปว่าสิ่งที่แม่ต้องการมากที่สุด คือเวลาจากหนู หนูสัญญานะคะ ว่าต่อไป หนูจะกลับมาหาแม่บ่อยๆ และจะดูแลแม่ให้ดีกว่านี้ แม่ หนูขอโทษ